ใส่พริกเผาเสร็จ
ใส่นี่ก่อนมันเปิดแล้วปิดแป๊บนึง
คน ต้มยำ หลังจากนั้น ใส่ นี่เลยครับต้นหอมนะครับที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ พอหลังจากนั้นพอใส่ต้นหอมเสร็จนี่เลย นมสดนะครับใส่ลงไป คนให้เข้ากันคราวนี้เป็นต้มยำน้ำข้นเรียบร้อยนะครับผม น่าทานไหมต้มยำกุ้ง น้ำข้น พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม